สวัสดีครับ ผมอพอลโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Freestyle ทู แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม C หรือ Center นั่นเอง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เน้นการ rebound แล้วก็เน้นเกมรับ แล้วก็มีสกรีนที่กว้าง เพราะว่าค่า tussle ที่สูงเป็นทุนเดิม mastery ของ center จะแบ่งออกมา สาม สาย rebound ตบ แล้วก็ hook pass ก่อนอธิบายเรื่อง Mastery นะ ผมจะมาอธิบาย skill ใน Mastery อ่า เฉพาะที่ผมคิดว่าบางคนเขาไม่รู้กัน จะไม่อธิบายหมดนะ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะ เริ่มจากอ่า Screen Upgrade ทู Screen Upgrade ทู เนี่ย จะเพิ่มความไกลของสกรีนตามค่า tussle ของตัวละคร แต่ว่าจะไม่ได้บอกว่าเพิ่มเท่าไหร่นะ จะบอกว่ายิ่งเยอะยิ่งสกรีนหนาและสกรีนกว้างขึ้นนะ Screen and Scoring skill นี้เมื่อเมื่อเราสกรีนโดนอีกฝ่าย หลังจากสกรีนจะมีเวลา สาม วินาที ในเวลา สาม วินาทีนั้น เราจะยิงแม่นมาก หรือพูดอีกอย่างก็คือมันจะเพิ่มค่า success ของเรา ไม่ว่าจะเป็น สอง แต้มหรือ สาม แต้ม มันเยอะแต่ว่ามันมันไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มแค่ไหนหรือเพิ่มเท่าไหร่ แต่ว่ามันเยอะขนาดที่ว่าเซนเตอร์สามารถยิง สาม ได้เลยก็คิดว่าน่าจะเยอะมากอยู่ ถ้ามีค่า สาม success ในการ์ดมากกว่า สอง off หรือประมาณ สอง off เนี่ยก็ยิงโล่งๆลงละ Screen and Scoring นี่จะมีทั้ง สาม มาร์ทเลยนะของเซนเตอร์เทต่อมาเลย When moving inside goal speed จะเป็นเมื่อเราเข้าใต้แป้นจะเพิ่มความเร็ว รวมรวมทั้งเดินธรรมดาแล้วก็ตอนกดวิ่งด้วย นี่ก็เหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่มความเร็วตอนออก อันแรกเข้าแป้นเร็วขึ้น ส่วนอันนี้จะเป็นออกมาเร็วขึ้น Beyond Screen Buff จะมีเฉพาะเอ่อ Mastery Rebound กับตบนะ Beyond Screen Buff ของ Center เนี่ย ต้องใช้คู่กับ พี เอฟ ที่ใช้ Mastery อ่า Dunk แล้วเอา buff Beyond Screen มา จะช่วยให้อ่าเพิ่ม Resistance Steal Resistance ก็จะเหมือนอ่าการรบกวนหรือว่าค่าต้านทานนะทำให้อ่าโดน steal ยากขึ้น และ Resistance ของการโดนตบก็คือโดนตบยากขึ้น ขึ้นอยู่กับค่า tussle ของ Center นะครับ Defense Move Speed ไอตัวนี้นี่จะเพิ่มความเร็วตอนที่อีกฝ่ายถือบอลก็คือทีมตรงข้าม แต่ว่าไม่ได้เพิ่มตอนกด speed นะ แต่จะเพิ่มตอนเดินธรรมดา เพิ่มแค่ Move Speed ส่วนอันนี้ Dash Move Speed จะเพิ่มความเร็วทั้งสองทั้งสอง turn ทั้ง turn ที่อีกฝ่ายได้บอลแล้วก็ turn ที่เราได้บอลแต่จะเพิ่มตอนเรากดวิ่งเท่านั้นมันไม่ค่อยเห็นผลตอนเราวิ่งระยะยาวนะ แต่ว่าถ้าเราวิ่งสั้นๆ แบบ speed ต้นจะเห็นผลมากเลย แล้วก็มี skill Box Out Upgrade ทู ถ้า tussle ของเราเยอะกว่าอีกฝ่าย เราจะสามารถดันอีกฝ่ายได้เร็วขึ้น แล้วก็ Box Out Upgrade ทรี ถ้า tussle เราน้อยกว่าอีกฝ่าย เราจะถูกดันกระเด็นน้อยลง Post Push Upgrade ตอนบอลยังไม่ได้ถูกยิงออกมาตอนเราอยู่ใต้แป้นแบบยังไม่ได้ box out หรืออะไรอะถ้าเราเดินชนกับอีกฝ่าย เราจะชนอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น ขึ้นอยู่กับ tussle ของเราด้วย ผมจะเริ่มจาก Mastery Hook Pass ก่อนนะครับ Low Post Playmaker Mastery นี้ C จะถูกลดความสามารถ Power Rebound และ Shadow Block ออกไปเยอะมากนะครับ ผมจะขอเรียก Shadow Block ว่าผมจะขอเรียก Shadow Block ว่า Back Block นะ เพราะมันเรียกง่ายกว่า Mastery นี้จะมีสกิลพิเศษเพิ่มขึ้นมา Hook Shot Pass ก็คือสามารถส่งเพื่อนในขณะที่ Hook Shot หรือว่า Sky Hook ได้นะ จะคล้ายๆ Jump Pass แต่ว่าจะเปลี่ยนจาก Lay Up เป็น Hook Shot แล้วก็ Sky Hook แทน Mastery นี้ผมก็จะอัพประมาณนี้นะอ่าแต่ Mastery Hook Up Pass เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะอ่าผมไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันจะลดความสามารถของ center ออกไปเยอะเลย Power Rebound ก็ถูกลดลง แล้วก็ Back Block ก็ถูกลดลงด้วยเช่นกัน ไปที่ Mastery Heavy Lob Catcher Mastery Rebound นั่นเอง Mastery นี้จะไม่ได้มีสกิลพิเศษเพิ่มขึ้นมาให้ แต่ว่าจะได้อ่า Quick Rebound จะทำให้ motion การ rebound ของเราเร็วขึ้น และเพิ่มระยะของ Power Rebound Mastery นี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่น center นะครับ เพราะว่าค่อนข้างเล่นง่ายดี เน้นการ rebound ให้ได้ เพราะว่ามาร์นี้อ่า rebound ได้ง่ายมากครับ เพราะว่า rebound เร็วมาก มาดูที่ Mastery Back Block กันเลยสำหรับผมแล้วผมเล่นมาร์ Back Block นะ เพราะว่าผมชอบอ่าตอนบินไปตบมันสะใจดี แล้วก็ที่อัพมาเป็นอ่า Shadow Block Cast Master เพราะว่าตอนตบ Back Block อ่ะผมชอบลอยไปเว้ย ตบแล้วตัวลอยไปแต่ว่าตบไม่โดนลูกก็เลยเอามาเพิ่มโอกาส เพราะว่าถ้าถ้าติดไอ้ท่าเนี้ยมันลอยไปปุ๊บ มันจับลูกปุ๊บมันคือมันโดนแน่ๆ ดีกว่าลอยไปเฉยๆ หรือบางทีเวลาเราตบโดนอ่ะลูกมันชอบกระเด็นไปไกล เพื่อนเราอาจจะเก็บให้เราไม่ได้ แต่ถ้าเราใส่อ่า Shadow Block Cast มา ลูกก็ยังอยู่กับทีมเราอยู่สำหรับคนที่ชอบตบแล้วเน้นเกมรับ ผมแนะนำ Mastery นี้เลย Shadow Block หรือว่า Back Block นะครับ คือการตบจากข้างหลังใช้ได้เฉพาะ Lay Up กับ Dunk ผมจะขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเองก็ยังใช้ได้ไม่คล่อง ผมจะมาแนะนำเท่าที่ผมรู้นะครับ อย่างแรกก่อนอื่นเลย ต้องรู้วิธีเล็งทิศทางของ Back Block ก่อน ไม่ได้เล็งที่บอลเวลาอีกฝ่ายขึ้นเหมือนตบธรรมดา เล็งไปที่ตัวละครของอีกฝ่ายเลย สามารถเล็งได้ด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง อย่างที่สองระยะตบไกล จุดที่ผมตบจะเป็นเส้นสี่เกือบจุดโทษนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า back block เนี่ยมันไกลสุดได้แค่ไหน แต่ว่าที่ผมตบโดนบ่อยก็จะประมาณนี้นะ ผมแนะนำตรงนี้เพราะว่าผมว่ามันกดตบง่ายสุดละสำหรับผมนะ วิธีตบเลย ถ้าอีกฝ่ายขึ้นจากตรงกลางหรืออะไรก็ตามถ้าเราอยู่ข้างหลังเราก็กดขึ้นปกติแหละ แต่ถ้าอีกฝ่ายสมมติถ้าอีกฝ่ายขึ้นไปทางขวาให้เราไปยืนฝั่งซ้ายหรือว่าตรงกลางก็ได้ หรือถ้าอีกฝ่ายขึ้นมาทางที่เราอยู่แบบนี้ให้เรากดขึ้นเฉยๆเลยก็ได้ ในกรณีที่เราอยู่ด้านข้าง เราแบ่งสนามเป็นสองซีกเลย ถ้าอีกฝ่ายขึ้นตรงกลาง dunk หรือ lay เรากดทิศทางแบบตรงๆเลย กดเล็งไปหาเขา แต่ว่าต้องเล็งให้มันขนานกับตัวละครทีมอีกฝ่ายด้วยนะ แต่ในกรณีที่อีกฝ่ายขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้เราจำจุดที่เราดูไว้ตั้งแต่แรก ให้เราไปจุดนั้นเลย Back block เท่าที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็แนะนำมาได้เลย อ่า center สำหรับผมนะ แนะนำให้มีอย่างน้อยสอง manual ทำไมต้องมี manual เรามาดูที่นี่เลย Mastery ตบ มาดูที่ Shadow Block Upgrade มันจะมีบอกไว้เลยว่าอ่าถ้า block dunk เนี่ยอยู่ที่ Tussle มีผลทำให้ช่วยในการตบ dunk ได้ง่ายขึ้น ส่วน Layup จะเป็นค่าบล็อกแต่ไม่ใช่ค่าบล็อกเพียวๆละ มันเขียนว่า block stamina ผมลองถามคนรู้จักแล้วเขาแปลมาประมาณว่าอ่าพลังในการบล็อก ซึ่งมันหมายความว่าพลังในการบล็อกเนี่ย มันน่าจะหมายถึงรวมถึง manual block ด้วย ค่าบล็อกกับ manual block มีผลต่อการ back block layup นะ ถ้ามี manual block ก็สามารถตบใต้แป้นได้ง่ายขึ้น ก็แนะนำให้มีอย่างน้อยสอง off แล้วกันสำหรับ center Status เนี่ยแนะนำ center อย่างน้อย tussle ต้อง สองร้อยสี่สิบ นะ สองร้อยห้าสิบกำลังพอดีตบก็เหมือนกัน สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เรื่อง rebound เนี่ยแล้วแต่คนเลย แล้วแต่คนถนัดเลย แต่ส่วนตัวของผมนะ ถ้าเอาแบบรีง่ายๆ รีสบายเลย สองร้อยสี่สิบ up สำหรับผมนะทำไมทำ rebound น้อยอ่าส่วนตัวเป็นคนที่ rebound ไม่เก่งอยู่แล้ว คือลูกไหนได้ก็จะเอาแต่ลูกไหนไม่ได้ก็ปล่อยไปเลย ก็เลยมีก็เหมือนไม่มี เอาค่ารีมาเยอะก็เท่านั้นสำหรับผมนะ ผมก็เลยทำไว้ประมาณนี้ อย่างต่ำสองร้อยสามสิบ ถ้าน้อยกว่านี้จะรีไม่ค่อยได้ละ สู้เขาไม่ค่อยได้ แต่ว่าผมแนะนำนะ คนอื่นอ่ะสองร้อยสี่สิบ up สำหรับ center เลย ดีง่าย ส่วน running ก็มีก็ดี เพราะว่าจะได้ไปซ้อนหรือว่าถ้าเล่น dash หรือเล่นอะไรก็ตาม เราสามารถเดินไปสกรีนได้ง่าย
Three point basket. Oh,
สำหรับ center ที่มีความเร็วอ่ะถือว่าโกงนะ เวลาเดินกลับไปกันหรืออะไรก็ตามอ่ะเราจะได้เดินกลับไประยะที่ตบได้ทันพอดีอะไรอย่างนี้
Go.
สวย
หรือจะออกไปซ้อนวงนอกก็ถ้าเร็วก็ออกไปซ้อนได้ทัน สรุปเลยก็ tussle ขั้นต่ำสองร้อยสี่สิบตบสองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบแล้วกัน ส่วน rebound อย่างต่ำนะสองร้อยสี่สิบแต่ผมอัพมาเท่านี้แหละ ส่วน running หนึ่งร้อยยี่สิบผมก็ว่าพอแล้วแหละ นี่แหละ ความเร็ว street block ก็ของผมก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมทำ โอเค ต่อไปมาดูที่การ์ดเลย อย่างที่บอกเมื่อตะกี้นะว่าอ่า back block เนี่ย manual ก็จำเป็น ซึ่งฉะนั้น center ยังต่ำ ผมแนะนำว่าให้มีสักสอง manual นะ ในการ์ด ส่วนใบแรกเนี่ย แล้วแต่เลยว่าจะเล่นแบบไหน เล่นออกมายิงก็หา middle ไว้ การ์ด center ก็ประมาณนี้นะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญสำหรับ center เลยก็คือฟรีสไตล์ แนะนำให้หาฟรีสไตล์ที่แบบทำแต้มใต้แป้นไว้เยอะๆ เช่น skill นี้ถ้าเราทำแต้มใต้แป้นสามลูก layup หรืออะไรก็ได้สามลูกปุ๊บเราได้ท่า dunk เลย ถ้าเรามีท่าฟรีสไตล์ใต้แป้นสามท่าแล้วสี่ดาว แล้วเป็นท่าที่ต้องใช้ post shot เราจะมีท่าฟรีสไตล์ dunk แบบ dunk ไม่จำกัดเลยสำหรับเซน center center ที่มีช็อต dunk แล้วบวกฟรีสไตล์ไปด้วย ตบยากมากด้วยเพราะว่า hustle ของ center สูงมาก พอใช้ท่าฟรีสไตล์แบบยิ่งเป็นท่าที่ตบยากๆหน่อย เราแทบจะเป็นตัวทำแต้มได้เลย ถ้าตัวตบทีมเขาตบไม่ได้ สำหรับ center ของผมก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยเด้อ